วันนี้ก็เข้าตรวจค้นร่วมกันนะครับนะแล้วก็ตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับนะก็ทั้งหมด สิบห้า จุดนะวันนี้สิ่งที่พบก็คือปืน สิบหก กระบอกนะครับกระสุนสองร้อยกว่านัดนะครับนะแล้วก็สิ่งสำคัญมากก็คือพบรถคันที่ก่อเหตุมีการเปลี่ยนแปลงสภาพถอดไฟเพื่อดัดแปลงไม่ให้จดจำได้นะครับวันนี้ก็เก็บทั้ง ดี เอ็น เอ พยานฐานที่ตัวรถไปหมดแล้วนะครับแล้ววันนี้ก็ถอดกล้องทั้งหมดนะของบริษัท ที่นี่นะรวมถึงทั้ง สิบหก จุดเอาไปดูความเชื่อมโยงทั้งหมดนะครับว่าใครเข้ามา ดำเนินการบ้างนะครับนะเพราะฉะนั้น อีกส่วนหนึ่งก็คือการยึดเอกสารทั้งหมดนะครับนะโดยกรมสรรพากรนะครับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะวันนี้ก็จะไปตรวจละเอียดนะเรื่องการ การประมูลต่างๆนะว่ามีการฮั้วประมูลหรือไม่นะครับนะแล้วก็สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือปืนทั้งหมดนะครับจะเอามาตรวจสอบแล้วก็ ยิงเก็บหัวกระสุนนะว่ามีการไปก่อเหตุไปยิงบ้านไปยิงข่มขู่ คู่กรณีต่างๆเท่าที่ทราบนะมีการเอาปืนดังกล่าวไปยิงข่มขู่คู่กรณีแต่ไม่ทราบปืนกระบอกไหนก็เดี๋ยวเอาไปดูนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความก้าวหน้าในวันนี้นะครับนะจากการที่ขอมัดหมายค้นเมื่อวานนะครับแล้วก็ทำการตรวจเข้าตรวจค้นตั้งแต่ช่วงเช้าตอนหกโมงเช้านะครับพยานฐานทั้งหมดวันนี้มันจะนำไปสู่นะเรื่องการกระทำความผิดทั้งหมดนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการประมูลต่างๆว่าผิดไหมนะครับ ส่วนหนึ่งก็พบโพยหวยด้วยนะครับนะโพยหวยก็มีการจับกุมพัสดีไปแล้วหนึ่งแล้วก็การจับกุมภรรยาของเลขานายกอบจไปอีกหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้น ส่วนนี้ก็เดี๋ยวจะขยายผลต่อนะครับนะก็ วันนี้ก็พยายามดำเนินการอย่างรอบคอบและคุมแล้วก็รวดเร็วนะครับครับผมส่วนความก้าวหน้าของเซิร์ฟเวอร์ก็น่าจะพรุ่งนี้ก็น่าจะ ทราบผลแล้วนะครับนะวันนี้ที่คุยกับผู้เชี่ยวชาญเขาก็ น่าจะกู้ได้เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเรียนให้ทราบนะครับว่าเมื่อหลังจากกู้มาแล้วก็จะทำให้เราสามารถระบุตัวตนในการขอมาต่อศาลออกหมายจับเพิ่มเติมได้นะครับนะก็เดี๋ยวก็จะเห็นบ้างว่าใครโกหกหรือไม่โกหกยังไงนะครับนะ